นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารามิปัตตานัง ขอนอบน้อม แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนา ครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาล ปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลมสอง คลื่นความถี่ เก้าร้อย หกสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา ถึง เก้านาฬิกา สามสิบนาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ วันนี้ ก็เป็นวันที่สิบ ยี่สิบเจ็ดนะมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบ นะ ซึ่งตรงกับ วันศุกร์ แรม สิบห้าค่ำ เดือนยี่ ปีวอก วันพระใหญ่นะ เท่ากับว่า ใกล้ วันที่ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะซึ่งตรงกับวันขึ้นเก้าค่ำ เดือนสาม ปีวอกนะวันอาทิตย์ ก็อีกเก้าวัน เท่านั้นเองนะ ก็จะถึงวัน ที่ เป็นวัน ที่รอคอยกัน วันที่ จะได้ ชำระหนี้ พระพุทธเจ้า ชำระหนี้ พระพุทธศาสนา ชำระหนี้แผ่นดิน นะซึ่ง เรา จะได้ร่วมกัน ที่ทองหล่อ พระบรมปฐมศาสดาไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตร นะสมเด็จองค์ปฐมต้นแล้วก็ หลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็ พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้า เป็นการชำระ หนี้พระพุทธเจ้า หนี้พระพุทธศาสนา หนี้แผ่นดิน นะซึ่ง เราทุกคน ถ้า มีความ เห็นแก่ประโยชน์ตน มากกว่า ประโยชน์ส่วนรวม ก็ย่อมจะเป็นหนี้ เพราะ เมื่อเห็นแก่ประโยชน์ของตนเอง ก็จะทำอะไรก็เพื่อ กิเลส เหมือนกับใยแมลงมุม แผ่ไป นะแผ่ไป ด้วย กำลังกิเลส ด้วยความเห็นแก่ตัว ด้วยความอคติ ก็เลยเกิด การนำผลประโยชน์ ของพระพุทธเจ้า ผลประโยชน์ของพุทธศาสนา ผลประโยชน์ของแผ่นดิน มาเป็นของตน ทำให้ตกเป็นหนี้ ของพระพุทธเจ้า หนี้พระพุทธศาสนา หนี้แผ่นดิน เมื่อเรา คิดถึง ประโยชน์ส่วนรวม ประโยชน์ แก่ บรรพบุรุษบรรพชน ประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา เราก็ ทำ ประโยชน์ ต่อส่วนรวม ก่อน ประโยชน์ของตน เมื่อประโยชน์ส่วนรวม สมบูรณ์ ประโยชน์ก็หลั่งไหลมาสู่ตนเอง เหมือน พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระองค์ก็เห็นประโยชน์ ต่อ ประสบนิกรของพระองค์ คิดถึงประโยชน์ ของประชาราษฎรของพระองค์ ทำประโยชน์ ต่อประชาราษฎรของพระองค์อย่าง ไม่ทรง เห็นแก่ความเหนื่อยยากลำบากอะไร ไม่ว่า ประชาราษฎรของพระองค์จะอยู่ ไกลเพียงไร อยู่ถิ่นทุรกันดารเพียงไร เมื่อทราบว่า ประชาราษฎร ต้องการ ความช่วยเหลือจากพระองค์ พระองค์ก็จะเสด็จดำเนินไป ไปช่วยเหลือ หาอุบาย ในการ ช่วยให้ ประชาราษฎรของพระองค์นั้น สามารถ ดำรงตน อยู่อย่าง สงบ แล้วก็เป็นสุข นะอย่าง มูลนิธินะ ที่พระองค์ ก่อตั้งขึ้นนะอย่างมูลนิธิพระดาบสอย่างเงี้ย ก็เป็นมูลนิธิที่สอน วิชา ศิลปะ ให้กับ คนยากไร้ นะคน ที่ ไม่มีโอกาส นะจะได้ศึกษา ก็ได้เข้ามาศึกษาศิลปะ วิชา อันเป็น วิชาที่จะสามารถ เลี้ยงชีวิตได้ นะนี่คือมูลนิธิพระดาบส ส่วนมูลนิธิชัยพัฒนา ก็เป็นมูลนิธินะที่ พัฒนาเพื่อชัยชนะเพื่อประโยชน์ยั่งยืน ฉะนั้น ทั้งสองมูลนิธินี้ พระองค์ ทรงตั้งขึ้นมา ก็เพื่อประโยชน์แก่ประชาราษฎรของพระองค์ ฉะนั้น การบัดนี้ สภาวะ ของ ประเทศชาติบ้านเมืองของเรานั้น ก็อยู่ในสภาวะรับวิบากกรรม นะซึ่งเราจะพบว่า มีการ แฉมานะจากภายนอกประเทศ เกี่ยวกับการ ทุจริต คอร์รัปชันต่างๆมากมาย เนี่ยญาติโยมคือการเป็นหนี้ละ เพราะการเห็นแก่ตัว เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน นะ เอาประโยชน์ส่วนตนด้วย นะประโยชน์ส่วนประเทศชาติก็ เล็กน้อย เบียดบัง นะ เอามาเป็นของตนเนี่ยเยอะมาก สุดท้าย ก็จะพังทลาย ถ้าเราไม่ ป้องกัน ฉะนั้นการ ชำระหนี้ พระพุทธศาสนา ชำระหนี้ พระพุทธเจ้า ชำระหนี้แผ่นดินเนี่ย ก็คือ เรา แก้ไข ให้ ภัยต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น เบาบางลง ถึงแม้ กำลังของเรา จะเพียงเล็กน้อย แต่เราก็อาศัยกำลังของ สมเด็จ องค์ปฐม กำลังของหลวงปู่เทพโลกอุดร กำลังของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ซึ่งเป็นกำลังของแผ่นดิน กำลังของ เทวดา นะของพุทธรูปนะประจำ วันนะทั้งเก้าแล้วก็พระสยามเทวาธิราช ฉะนั้นญาติโยมนะ สำคัญที่สุดเลย ร่วม เททองหล่อกันนะวันที่ห้า กุมภาพันธ์ญาติโยมวันอาทิตย์นะ ถ้าเดินทางไปพร้อมกันก็ มารอขึ้นรถ ที่หน้าวัดเรียบราชบำรุงญาติโยมนะซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสามนะตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงนะเจ็ดโมงถึงเจ็ดโมงครึ่งนะรถออกประมาณนั้นนะ วันอาทิตย์ที่ห้ากุมภาพันธ์ญาติโยม ส่วนญาติโยมที่จะเดินทางไป ไปเองนะไปเองก็ไปที่นั่นนะญาติโยม อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม นะ อยู่ซอยเทศบาลสอง นะตรงกันข้ามวัดลำพญา นะมี นะโรงหล่อนะในซอยนั้นนะซอยเทศบาลสองซึ่งอยู่ตรงข้ามกับ วัดลำพญาเนี่ย จะมีโรงหล่อพระชื่อว่า โรงหล่อพระอานนท์นะ ใกล้ๆกันก็จะมีโรงไฟฟ้า ตลาดน้ำนะสถานีโรงไฟฟ้าตลาดน้ำลำพญา ใกล้ๆกัน ฉะนั้นก็ นะเราจุดนะจุดก็คือวัดลำพญาหรือสถานี โรงไฟฟ้าตลาดน้ำลำพญานะเป็นจุดหมาย แล้วก็ ตรงข้ามของวัดลำพญาก็คือ ซอยเทศบาลสองนะ จะมีโรงหล่อพระอานนท์ญาติโยมนะตรงนั้น ไปตั้งแต่ เช้านะประมาณสิบนาฬิกานะเริ่มนะเราจะได้ ทำบุญเลี้ยงพระเก้ารูปก่อน หลังจากนั้นเราก็จะได้ร่วม เททองหล่อ พระบรมปฐมศาสดาไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตร องค์แรกเลย นะเป็นองค์เรียกองค์ปฐมต้นแล้วก็ ร่วมเททองหล่อ หลวงปู่เทพโลกอุดรนะแล้วก็ หล่อพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้า นะซึ่ง วันเดียวกันเลยนะหล่อวันเดียวกันคราวเดียวกัน ซึ่งจะมีการ ตั้งพระประจำวันทั้งเก้า แล้วก็พระศิวลีแล้วก็พระมหากัจจายนะรับ นะสมเด็จองค์ประถมแล้วก็ มีลูกนิมิตอีกเก้าลูกด้วยนะเพื่อเป็นนิมิตหมายเป็นเขตแห่งความเจริญเขตแห่งความอุดมสมบูรณ์ ฉะนั้น โอกาส อันดียิ่งอย่างนี้ญาติโยมก็ นะเตรียมไว้ให้ดีตั้งใจให้ดีเพื่อให้ได้ ชำระหนี้นะ ให้กับบรรพบุรุษของเรา แล้วก็ตัวเราเองด้วย นี่พระพุทธเจ้านี่พุทธศาสนานี่แผ่นดิน เป็นโอกาสดีเหลือเกินนะที่เราได้ชำระกันนะ อาญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่มาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง บันไดสำหรับขึ้นไหว้พุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ญาติโยมนะซึ่งอยู่ด้านหน้า ท่านท้าววิรัมพนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรม ร่วมทำบุญในการสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ รับดวงวิญญาณของบุรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสบนิกรในทุกๆราชวงศ์ ไปนมัสการกราบไหว้พุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์และไปนมัสการกราบไหว้พระจุลามณีและพระศรีอริยเมตไตรนะ แล้วก็ สำหรับเรือสุพรรณหงส์นี้นะสำคัญก็คือเป็น ที่ประทับของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นะแล้วก็เป็นพระราชพาหนะของพระองค์ด้วยนั่นเองนะ แล้วร่วมหล่อ พระบรมปฐม ศาสดาไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตร หลวงปู่เทพโลกุดร แล้วก็ พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้ากันนะ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรยาโน วัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเรียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชีหนึ่งเก้าสี่ศูนย์หกสามหกสามเจ็ดสี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่งเก้าสี่ศูนย์หกสามหกสามเจ็ดสี่ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกันหกโมงเย็นถึงสองทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป วันเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือ ซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสามรถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วันเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณสามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเศษอิเสเสพุทธนามิ อิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วใน ชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปาตวีคงคาภุมมะเทวานามามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน ผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนจงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนนะมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันจันทร์เวลาเดียวกันนี้เจริญพร